หลังจากที่เจอโรม พาเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐผู้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปของธนาคารกลางเพื่อหลีกเลี่ยงความปั่นป่วนของตลาดแต่ในสัปดาห์นี้ Wall Street กลับไม่มีข้อมูลมากนักเมื่อต้องคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากน้อยเพียงใดโดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบครึ่งจุดที่เฟดประกาศใช้ในที่สุดนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เหล่าเทรดเดอร์คาดหวังไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยโดยพวกเขาได้คาดหวังอย่างล้นหลามว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบเดิมที่ 0.5 basis point ตามข้อมูลของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของกองทุนเฟดซึ่งจับตามองความคาดหวังของตลาดต่อสิ่งที่ธนาคารกลางจะดำเนินการในช่วงของการประชุมครั้งต่อไปภายในวันศุกร์เพียง 4 วันก่อนการประชุมนโยบาย 2 วันของเฟดจะเริ่มต้นขึ้นโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงครึ่งจุดหรือ 1 ใน 4 จุดนั้นมีเท่ากันที่ 50-50 แต่ในช่วงของวันจันทร์อัตราต่อรองได้เปลี่ยนไปที่การลดอัตราดอกเบี้ยลงครึ่งจุดแม้ว่าจะน้อยกว่าที่เห็นมากนักในช่วงของการใกล้เริ่มต้นการประชุมซึ่งเน้นย้ำถึงความไม่แน่นอนที่ยังคงอยู่ว่าเฟดจะดำเนินการอย่างไรการที่ผู้ค้าขาดความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเฟดอาจสะท้อนถึงความไม่แน่นอนภายในของเจ้าหน้าที่ก่อนการประชุมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะมีขึ้นจะยากสำหรับตลาดเสมอไปโดยทางด้านของเจอโรม พาเวลเจ้าหน้าที่ของเฟดได้ปล่อยให้ขนาดของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไม่ชัดเจนก่อนการประชุมในช่วงเดือนกันยายนในสุนทรพจน์ที่ได้รับความสนใจอย่างใกล้ชิดในการประชุมเศรษฐกิจประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮเมื่อเดือนที่แล้วพาเวลประกาศว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่สิ่งที่เขาไม่ได้พูดถึงก็คือขนาดหรือความเร็วในการปรับลดอัตราดังกล่าวโดยในช่วงของวันพุธที่ผ่านมาพาเวลได้ออกมายอมรับถึงการละเว้นดังกล่าวและบอกกับนักข่าวเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางก็ปล่อยให้เรื่องนี้เปิดเผยจนกระทั่งภาวะปิดการประชุมโดยเจ้าหน้าที่ของเฟดถูกห้ามไม่ให้มีการเปิดเผยมุมมองต่อนโยบายการเงินต่อสาธารณะก่อนและหลังการประชุมแต่ละครั้งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกกันว่าการปิดการประชุมในช่วงหลายวันก่อนการประชุมเฟดในเดือนนี้มีการเปิดเผยรายงานเศรษฐกิจที่สำคัญ2ฉบับซึ่งได้แก่ดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ใช้วัดที่ผู้บริโภคจ่ายสำหรับสินค้าและบริการและดัชนีผู้ผลิตซึ่งเป็นมาตรวัดราคาที่ธุรกิจจ่ายในระดับขายส่งโดยรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ได้ระบุอัตราเงินเฟ้อรายปีลดลงเหลือ 2.5% ในช่วงเดือนสิงหาคมซึ่งถือเป็นการเพิ่มขึ้นรายปีที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 โดยรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ PPI ได้ระบุว่าราคาขายส่งชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเดือนสิงหาคมเหลือ 1.7 จากการเพิ่มขึ้นรายปีที่ 2.1% ในเดือนก่อนหน้านี้ โดยเห็นได้ชัดว่าข้อมูลดังกล่าวเพียงพอที่จะกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ของเฟดบางส่วนพิจารณาถึงจุดยืนของตนเองอีกครั้ง โดยในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาทางคริสโตเฟอร์ผู้ว่าการเฟดได้กล่าวว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อได้ผลักดันให้เขาต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.5 จุด แต่ก่อนที่จะมีการเปิดเผยตัวเลขดังกล่าวเขาคิดว่าการลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.2 จุดนั้นจะเป็นความคิดที่ดีเขากล่าวในการให้สัมภาษณ์กับรายการ CNBC ซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลก